รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวแห่งชีวิตของมุสลิม คือวิธีแบบอย่างนบี มีแรงศรัทธาเป็นตัวนำพา ให้ชีวิตก้าวเดินด้วยสมบูรณ์
มุสลิมต้องเข้มแข็งทั้งกายและใจ มีความมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเอง มุสลิมต้องเรียนรู้ศึกษาวิชาอัลกุรอานคือหนทางแห่งชีวิต
จึงมีอิคลาสอยู่ในหัวใจ มันสร้างอาคลากให้อยู่ข้างในและนี่คือการเริ่มต้นแห่งความสมบูรณ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็คือพวกเราจะมาแนะนำก็คือมัสยิด300 ปีตะลุมาเนาะนะครับ เราไปชมสภาพด้านในกันเลยนะครับ
มัสยิดตะโละมาเนาะหรือมัสยิดวาดีลฮุเซน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านตะโละมาเนาะ หมู่ที่ 1 ตำบลลูโบ๊ะสาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ห่างจากอำเภอบาเจาะเพียง 4 กิโลเมตร มัสยิดวาดีลฮุเซน เป็นมัสยิดเก่าแก่ และมีประวัติอันยาวนาน สร้างโดยท่านฮะยีฮุเซน เป็นนักปราชญ์ศาสนา เริ่มสร้างในปี พ.ศ.
2567 ลักษณะการก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสาน 3 วัฒนธรรมได้อย่างลงตัว ได้แก่ ไทย จีน มลายู โดยใช้ไม้ตะเคียนทั้งหลัง และมัสยิดแห่งนี้ยังติด1ใน4ที่สร้างโดยไม้ทั้งหลัง และที่ยังใช้งานได้จริง นายยูโซะ เบนมัด ได้เล่าถึงเหตุผลที่สร้างมัสยิดณที่แห่งนี้ว่า มีความเหมาะสมทางด้านภูมิศาสตร์ และปัจจัยอื่นๆอีกด้วย เหตุผลมีประมาณ 2-3 เหตุผล หนึ่งในนั้นคือ สิ่งแวดล้อมที่นี่สวยงาม มีทั้งภูเขา มีทั้งน้ำ และข้างหน้ามีทุ่งนา มีทุกอย่าง ถ้าไม่ขี้เกียจทำงานเลี้ยงชีพได้ เหตุผลที่สองคือ ระยะทางระหว่างที่นี่กับรือเซะไกลประมาณไม่เกิน 70 กิโลเมตร ด้วยระยะทางที่มันไกล เมื่อรัฐปัตตานีเกิดสงคราม เมื่อใดที่รัฐปัตตานีเกิดพ่ายแพ้สงคราม ข้าศึกจะบุกเข้ามาที่นี่ไม่ได้ เพราะไม่รู้เส้นทาง และมันไกล และที่นี่ติดภูเขา ข้าศึกจึงบุกเข้ามาที่นี่ไม่ได้ แต่ถ้าข้าศึกรู้ว่ามีคนมาหลบข้าศึกอาศัยอยู่ที่นี่ ถ้าข้าศึกบุกเข้ามาที่นี่ นั้นทำให้คนที่นี่สามารถหนีขึ้นเขาได้เลย เพราะอยู่ติดภูเขา ลักษณะเด่นของมัสยิดวาดีลฮุเซนแห่งนี้ คือเหนือหลังคาจะมีฐานมารองรับจั๊วบนหลังคาอีกชั้นหนึ่ง ส่วนหออาซาน ซึ่งมีลักษณะเป็นเก๋งจีนก่อตั้งอยู่บนหลังคาอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งในอดีตใช้ในการตะโกนเรียกคนมาละหมาด ฝาเรือนใช้ไม้ทั้งหลัง และเจาะเป็นหน้าต่าง ส่วนช่องลมแกะเป็นลวดลาย ใบไม้ ดอกไม้ สลักเป็นปลายจีน ปัจจุบันมัสยิดแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของชาวมุสลิม และกิจกรรมทางศาสนา หากต้องการเข้าชมต้องได้รับอนุญาตจากโต๊ะอิหม่าม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมก็อยากเชิญชวนเยาวชนรุ่นใหม่ หันมาใส่ใจวัฒนธรรมอันดีงามและเก่าแก่ณเมืองนาราของเรานะครับอยากให้มาเรียนรู้กันและสัมผัสและมาท่องเที่ยวกันนะครับ มาท่องเที่ยวให้ได้มารู้จักซึ่งในที่นี้ก็จะมีอะไรหลายอย่างนะครับ ที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ด้วยกับการที่ มีการสร้างแบบไม่ใช้ตะปูนะครับ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สุดท้ายนี้ผมก็อยากเชิญชวนพี่น้อง เยาวพี่น้องศรัทธา <laughs>
والحمد لله الله أكبر سبحان الله والحمد لله الله أكبر سبحان الله والحمد لله الله أكبر เราคือมุสลิมต้องเคร่งครัดในเวลา มันฝึกฝนสร้างระเบียบให้ตัวเองอะกีดะห์ที่มีต้องบริสุทธิ์และชีวิตก็จะไม่มีความทุกข์จงมีอิคลาสอยู่ในหัวใจ มันสร้างอาคลากให้อยู่ข้างในและนี่คือการเริ่มต้นแห่งความสมบูรณ์